เรียบร้อย เรียบร้อยพี่หนุ่ม บายคน
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะครับในแต่ละคนนะครับที่มาทานข้าวในป่าเป็นยังไงบ้าง
เตี๋ยวเธอไปหนึ่ง
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม Kon Dern Tang นะครับวันนี้ผมก็ได้กลับมายังกระต๊อบในป่าลึกที่ผมกับพี่ยุงได้มาสร้างเอาไว้นะครับ
ครับผม
แต่วันนี้แปลกหน่อยนะครับเรามาด้วยกันเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำตัวกันนะครับผม
สวัสดีครับผมเจนอารมณ์ดีนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมจันสอนลุยแหลกนะครับ
สวัสดีครับผมหมูเอพาเที่ยวนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมแจนะครับคุณร่วมทางครับ
เด็กเด็กชายแจนนะครับผมไอ้ครับผม
สวัสดีค่ะเชอรี่พาชมนะคะ
เชอรี่พาชมนะครับผม
ครับผมเด็กชายเพชรครับ
เด็กชายเพชรนะครับโอ้แนะนำทุกคน
เด็กชายสองครับ
เด็กชายสองครับ ฮัลโหลเด็กหญิงอะไรครับ
Yeah, every
Yeah every โอเคเดี๋ยววันนี้เราทั้งหมดนะครับจะมาประกอบอาหารทานกันที่นี่บรรยากาศที่นี่ในเวลากลางวันค่อนข้างดีนะครับแต่ระหว่างทางเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับผม ลำธารเนี่ยน้ำยังใสเหมือนเดิมยังเยอะเหมือนเดิมนะครับนี่ ไปไปดีกว่า
แดแดแด
เด
ได้นี่แปลว่าพูดนะ
แค่เดมึง
ไม่ใช่อยู่อยู่ตัวละแค่
แม่
อืมคือเข้าใจ
แต่ละคนก็ ได้ที่นั่งพักนั่งผ่อนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนน้องเชอรี่แมนบอ ครับผมก่อไฟนะครับผมวันนี้น้องเชอรี่จะเป็นแม่ครัวนะครับเราจะเป็นคนชิมนะครับผมเราทุกคนเลยเป็นคนชิม <laughs> ฟังดูเหมือนเอาเปรียบไงก็ไม่รู้อาหารของเราเยอะมากนะครับนี่เยอะแยะหมดเลย
ต้องลองถามว่ามีมีเมนูอะไรบ้างวันนี้
มีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวต้องต้องให้แม่แม่ครัว
เออ
เพราะว่าเราเราซื้อไข่มาก็ต้องมี
บอกนะมีอะไรบ้าง
เออ
เมนูเมนูอะไร
มีอ๋อมีไข่
ไข่มีไข่
ไข่
มี
แล้วมี
ไข่
ปลา
ปลา
ไข่อะไร
มีมะ
ไข่ไก่ค่ะแล้ว
อ๋อ
ไข่ไก่
ก็ปลาใช่ไหมเมื่อกี้ปลาปลาอะไร
ใช่ใช่
อ๋อไก่ไก่อะไรไก่ไก่ไก่บ้านปะ
เราจะแยก
เฮ้ยแตกแล้ว
หรือว่าไก่ฟาร์ม
แตกแล้วแตกเลย
เออเมื่อกี้โดนอ่ะ
ไข่แตกแล้วครับ
หรือว่า
เราจะมาต้ม
แต่แค่ลูกเออก็เดี๋ยว
ต้มไก่ในถุงเปล่า รู้เลยที่ว่าเราใส่ในถุงยางอ่ะ
ครับผม อ๋อ
ใส่ในถุงยาง
แล้วแขวนต้มมานะ
ใช่
ครับ ได้อยู่นะได้อยู่นะผมทำที่แขวนไว้อยู่
ก็เดี๋ยว
ใช่แล้วก็แขวนได้นะครับ
ครับผม
มันจะเป็นแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมพา
วิธีเร่งด่วนนะครับ วิธีเร่งด่วน
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
วิธีเร่งด่วนว่าเรามาติดตามกันนะครับ ว่าไข่ของเรามันจะสุกหรือเปล่าครับ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวผมพาไปดูเปลของ อ่า ผู้หมวด
อืม
นะครับ
ผู้หมู่ผู้หมู่
เอ่อหมู่เอนะครับผมนี่ เปลเชือกเปลก็จะเป็นแบบนี้นะครับของผมเนี่ยมันจะมีแค่ตะขอเฉยๆนะครับถ้าฝนตกหนักๆเนี่ย มันเอาไม่อยู่นะครับมันต้องมีโซ่ไว้ดักน้ำตรงนี้อีกทีหนึ่ง
มีโซ่นะครับนี่อ่า
ครับผมเพื่อชะลอน้ำให้น้ำเนี่ยเชี่ยวน้อยเออเชี่ยวเชี่ยวไม่แรง
ก็คือโซ่ ใช่
ไหลไม่แรงเกินไปนะครับ
อันนี้คือ กันน้ำนะครับ
ครับผมกันน้ำ
ก็คือกันฝนนะครับมันจะต่อ
ครับ
อันนี้คือไว้สำหรับเข้าป่าของของทหารของเรานะครับ
ครับผม
เนี่ยคือต่อเนี่ย
อ๋อต่อได้ใช่ไหมพี่อ๋อครับ
ปั๊บ ใช่ต่อได้ ต่อได้ก็คือมาต่ออีกนี่ทีหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือ ฝนตกแล้วไม่เปียกไม่เปียกเปของเราคือไม่เปียก
ครับผม อ๋อครับ
ไม่สามารถเข้ามาถึงนี้ได้
ครับ
ถ้าตรงมันก็จะมามาประมาณข้อสองข้อนี้ก็น้ำก็หยดลงไปปุ๊บอ่ามันไม่สามารถเปียกเราได้
หยด อ๋อครับผม ครับผม
ครับแล้วก็มามามาดูวิธีการผูกเปของเรา
อ่ามามาดูวิธีการผูกเปที่แบบว่า
มาดู
ถอดถอดแบบฟาสถอดนะครับผมถอดแบบ
ที่ว่า อ่านี่คือเดี๋ยวอันนี้ผมผูกไว้แล้วครับผูกไว้แล้วเดี๋ยวผมผมจะดูให้วิธีการแกะ
ครับผม
ปุ๊บ
โอ้โห
แล้วก็หลุดเลยนะ หลุดออกง่ายๆเลยนะครับหลุดออกง่ายๆเลย
อ๋อ ครับผมใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผูกบ้างผูกยังไงนะครับ
วิธีการผูกนะครับ วิธีการผูกก็คืออ้อมต้นไม้นะครับ
ครับผม
ต้นไม้มาแล้วก็ลงข้างล่าง
อ๋อ ครับ
ขึ้นบนนะครับ ลงข้างล่างขึ้นบนอ่า ข้างล่างขึ้นบนแล้วก็เนี่ยเราเป็นเห็นรูใช่ไหม
สอดเข้า ครับผม
รูเนี่ย เข้าไปเนี่ยปุ๊บอ่า
ครับผม
แล้วก็เข้าอีกรูหนึ่งตัวนี้
นะครับ
มันจะมีสองเส้นใช่ไหมเราเข้าตรงกลางอย่างเดียว
ครับผม
เนี่ย
อ๋อครับ
ปล่อยชายไว้ปุ๊บแล้วก็ดันเข้าไปปุ๊บ
อืม
นี่
อ่า
มันก็จะแน่น
ครับผม
แน่น
คือททหารเนี่ยเขาเขาเน้นความรวดเร็วว่องไวนะครับผม
ไม่หลุด ใช่คนวิ่งเร็วว่องไวเวลาเราแบบ อยู่ในสนามรบเนี่ย
ครับผม
เราสามารถเก็บเปปุ๊บม้วนๆแล้วก็ใส่เปแล้วก็
ไปได้เลย
ไปได้เลยครับ
ครับผม
วิธี
โอ้อันนี้ก็เป็นวิธีการผูกเปลที่ผมถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วแหละนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดด้วยนะครับนอกจากเราไปกระตุกปลายเชือกนะครับผม
ง่ายมาก อืม
แค่นั้นเองนะครับแล้วปกติไม่มีใครมานั่งกระตุกปลายเชือกเปลเล่นๆ
ใช่ ส่วนมากเห็นน้องเมื่อกี้เห็นน้องเขาผูกแล้วอ่ะ
นะครับผม
น้องเห็นไหม
นี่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 
เหมือนอ่ะเหมือนที่พี่ผูกอ่ะดูนี่
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวยังยังผมผูกเนี่ยอ่ะ
มาดูเลย อ่านี่คือผูกเนี่ยเราจะแก้ยังไงแล้วทีนี้
อ่ะ อ่ะแก้พอดึงปุ๊บมันไม่ได้หลุดนะมันต้องมันต้องมานั่งแก้ตรงนี้อีก
อ่ะ แก้ปุ๊บมันยังติดตัวนี้อีก
โอ้สุด
ใช่
อ่า
ยอด
อ่ามันยังแกะ
แต่ถ้าแต่ถ้าผูกอย่างอย่างเมื่อกี้
อ่าก็คืออย่างที่ที่ผูกนะ
ครับ
ก็คืออย่างที่ผมผูกนี่คือปุ๊บ อ่า ปุ๊บมานี่ปุ๊บ
ครับ
หุงข้าวกันเลย
มานี่ปุ๊บอ่าแล้วก็เข้านี่ อ่าเข้านี่ปุ๊บ
ครับ
แล้วเข้านี่อีก เห็นไหม ส่วนมากเราจะจะมองข้ามอะไรที่มันง่ายๆ
ใช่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 
เราจะมองข้ามเห็นไหม
อ่านี่
เนี่ยก็คือแบบ
เปลี่ยนมุมแต่สอนเปลี่ยน
แน่นปึ๊ก
รวดเร็ว
ที่ตอนนี้กล้วยเพชรหรอ
แน่นปึ๊กนะครับไม่มีหลุดนะครับ
ละลายมุม
ดี
ร้อยโล เป็นตะเป็นตันก็ไม่หลุดนะครับถ้าเชือกใหญ่เป็นตันนะเป็นตันเป็นพันโลเงี้ยก็ไม่หลุด
ครับผม ครับครับ อ๋ออืมครับครับ
ถ้าเชือกเชือกใหญ่ยิ่งดี
อ๋อ
ก็เราก็เราคนเราไม่น่าจะเกินโลสองร้อยโลขนาดนั้นหรอก
<laughs> ครับผม
เราแค่เอาแค่นี้ก็พอ
ครับน้องชายก็ลงไปซาวข้าวเพื่อจะเอาข้าวมาหุงนะครับ
นี่ก็มวยดีဆိုတော့ ထမင်းချက်မယ် ဒီလို
น้องชายเนี่ยเป็นคนซาวข้าวนะครับ ส่วนน้องเชอรี่ก็เป็นคนหุงข้าวนะครับ
ဒီ အိုး နဲ့ပေါ့နော်
ส่วนผมนะครับผม
အဲ စစ်သားစစ်သားလား
ผมทำแทนหน้าที่พี่ๆ
စစ်သား တောက် တဲ့ အိုး ပေါ့နော်သူတို့ထမင်း ချက်တဲ့ ချက်ကြ ရင်တောက်တဲ့
เอฟซี ทุกคนนะครับ คือเป็นท่านผู้ชมนะครับผม
အဲဒီတော့ဒီလိုမျိုးထမင်း ချက်
<laughs> ชมก่อนใครเลยนะครับ ชมในเหตุการณ์จริงด้วยนะครับ
นี่นะครับ ผู้ที่ทำหน้าที่ของเขาให้กับเราวันนี้นะครับอุ้ย น่ารักมากเลย
วันนี้เราก็มาด้วยกันหลายคนครับ ผมก็ไม่รู้ผมจะทำอะไรดีนะครับ บนแคร่ก็เต็มไปหมดเลยนะครับ
สาวข้าว
ไม่มีที่ให้นั่งแล้วนะครับผม จริงๆแล้วนั่งได้นะครับ นั่งได้หลายคนมากนะครับ รับน้ำหนักได้เยอะนะครับผม
เจเอ็นชายอารมณ์ดี
ผมแล้วก็ ผู้หมู่
ก็บอก
นะครับ
หมูเอ๋พาเที่ยวนะครับ
ขอบคุณพี่เจ
ครับผมแล้วก็น้องน้องเลยนะ
ชายอารมณ์ดี
เพศใช่ไหม
น้องเพชรก็ผูกเป
ที่เป็นคนซาวข้าวให้เรา
นอนชิวๆนะครับ บรรยากาศดีมาก
เจเอ็นชาย
ดูเหมือนฝนจะตกด้วยนะครับ วันนี้ ไม่รู้มันจะตกหรือเปล่า ถึงตกก็ไม่เป็นไร เรามีฟลายชีทมากกว่าหนึ่งผืนนะครับ ของผมเนี่ยเอ่อกางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ส่วนของน้องชัยเนี่ย ถ้าฝนตกจริงๆ ค่อยกางเพิ่มนะครับผม
ไม่เคยมาแบบนี้เลย
เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหม
เอออันนี้ได้เช็ดดูมั้งไงจัง
ยังยังยัง
ใช่ไหม
ใช่
ดูคลิปดูเยอะ
ก็มีใช้ทิชชู่นะเนี่ย
ดูเหรอ
ฮะ
ทิชชู่
ไม่ใช่ทิชชู่
ไม่ใช่ใช้ทิชชู่อะถ้ามันร้อนอะเมื่อกี้เนี่ยจับร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
ตอนนี้
พี่เนี่ยโฟย
ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะถล่มหรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าฝนจะตกยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามีฟลายชีทสองผืนนะครับผม
มันถ่ายรูปเหรอ
อ่าคนที่อยู่บนแคร่ก็จะสบายหน่อยนะครับ
เอาไหมเอาไหม ถ่ายรูปก็
<laughs> แต่คนที่อยู่ข้างนอกก็จะสบายเหมือนกันนะครับ แบบสบายชุ่มฉ่ำนะครับผม
ถ่ายอะไร
วันนี้
หยดตั้งเหรอเสียวนะ
เป็นคลิปสบายสบายนะครับ วันนี้เราจะเจอผีไหมเนี่ย
ฮะ
<laughs> วันนี้เราจะเจอผีไหม
โอ้พี่มากันเยอะพี่ไม่มาห้าเลยพี่
<laughs> ผีไม่กล้ามานะ
นี่นะครับ วิธีย่างปลาวงของเรานะครับ เอ้ยไม่ใช่ย่าง
บ้าวง
นี่นะครับ วิธีทอดปลาวง
ปากกระเบน
ปลากระเบนนะครับแปรรูปมาจากปลากระเบน
อ๋อจะทอดใช่ไหม
ปะวง ผมไม่เคยได้ยินนะชื่อปะวงเขาเรียกปะวงใช่ไหม
มันอยู่ไปวงกลมเลย
อ๋อเขาเรียกปะวง
ที่ไอ้ที่ไอ้ที่เราแปรรูปแล้วเขาเรียกปลาวง แต่ถ้ายังไม่แปรรูปเรียกว่าปลากระเบน
อ๋อ
ผมไม่รู้ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง
มันวงไง
แต่ว่าที่รู้ๆก็คือว่าถ้าเกิดเป็นปลากระเบนเนี่ย มันยังมีชีวิตอยู่ไง ถ้าเป็นปลาวงก็คือไม่มีชีวิตแล้ว
โอ้ยากับหมูกับเกลือนี่หอมมากเลยนะ อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยพี่หนุ่ม บายคนเราจะอยู่ได้แล้วนะครับ เอาอันนี้ป้อนมาหน่อย
ตอนนี้ฝนก็
ฝนมาแรงมากนะพี่ชม
มาแล้วนะครับผมมาอย่างหนักเลยนะครับเม็ดใหญ่ด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างน้องชาย
โหคือดีมีไฟชีตสำรองในกระเป๋านะ
ครับผม
แล้วก็เออเรามากันเยอะนะกระต๊อบรับไม่ไหวนะพี่ชม
ครับผม
ดีที่เรามีกระต๊อบเพื่อน้องๆนะพี่ชมนะ
ใช่ใช่ใช่ พื้นที่ไม่ไม่ไม่เพียงพอนะครับ
ใช่ครับเรามากันเยอะไป
อ่า นี่
แต่ก็ดีนะสนุกดีนะพี่ชม
ครับผมนี่
ต้องทำด้วย
อาหารของเราก็ยังไม่เสร็จนะครับผม
ได้
เหลือหลายเมนูเลยนะครับที่เราต้องทำกัน
ตกแรงมากๆเลยนะคุณดู นะ ตกแรงมาก ก็สู้นะครับผมก็สู้
เนี่ยระเบิดมือมือเลยวะ
那你去，那扩大的，
อืม
我们来那里看，那里扩大的。你人家那个，
เป็นแต่
ครั้งแรกนะ
ฝนตกแน่
เดี๋ยวขึ้นไปห้วยข้องหมูแป๊บหนึ่งนะ น่าจะบรรยากาศดีแล้วครับตรงนี้
เข้าไปนี่จบเลย
อืม แล้วพ่อคุยเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปนี่แม่ทัพฟางนี่ตาย
เสียงอะไร
เสียที่เราพวกนี้
ฮะ ฮะ
อาจารย์ก็รู้ดี
ก็มีอยู่จริง
เออเออ
ๆอืมแค่ขับทุกคน
บ้าที่อ่ะ
เราเข้าไปในนั้น
โอ้เดี๋ยวพี่ก่ะ มาช้าๆในที่หรอ
ฝนก็ได้หยุดตกแล้วนะครับผม ซึ่งแต่ละคนก็ อยู่ในสภาพที่ปกติแล้วนะครับเมื่อกี้หลบฝนกันยังกับ แพนกวินยืนอยู่บนแผ่นน้ำแข็งเลยนะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ ส่วนหนึ่งก็มาหลบฝนอยู่ใต้ไฟชีตผืนนี้นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็นู่นบน กระต๊อบ นะครับผม ฝนตก หนักนะครับแต่ว่าไม่นานนะครับแล้วก็เม็ดฝนอุ้ยเม็ดฝนใหญ่นะครับผม พี่สอนของเรานะครับผมไม่ใช่สอน จี เอ็กซ์ ทู นะครับสอนสอนอะไรนะพี่
สอน
ลุยแหลกครับผม
สอนลุยแหลกนะครับผมอันนี้จะดุกว่าสอน
สอน ใช่
จี เอ็กซ์ ทู นะครับลุยแหลก
ลุยแรกนะ
แตกกระจายนะครับผม
ถ้าวันใหญ่ก็ลุยนะ
ครับก็เป็น
เกี่ยวขานี่ไม่อยู่เหรอพี่
ล่าสุดนี่เกือบเอาชีวิต
<laughs> เตะขาดหมดใช่ไหม
เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลย
ใช่
<laughs>
ไปเอาของดีจากสมิงขึ้นมา
อ๋อเกือบเกือบ
คิดว่าเป็นคนแก่นะ
ใช่
ที่ไหนได้เป็นสมิงไก่ล่างมาเป็น คนแก่
ครับผม
อันตรายนะผมว่า ก็คืออาจารย์สอนก็มีวิชาแบบสอนเด็กแบบเอาตัวรอดได้นะ
อ๋อ
เขาก็เก่งอีกแบบหนึ่งนะอาจารย์
ก็มีคาถาด้วยไหม
ใช่มีคาถานะ
คาถาด้วยพี่ก็มีคาถานะ
เขา ใช่
ปราบผี
บริการ บริการไม่ทัน
รับที
ครับผม
บริการคาถาไม่ทันแล้วนะ
เออเคยเอาเอาคาถาพี่ไปใช้ป่ะ
คาถาอะไรพี่
ผีตัวเมียตัวผู้ตัวไหน <laughs> อันนี้คาถาผม ใครที่ติดตามผมมานานแล้วจะรู้นะครับว่าคาถาเนี่ยขลังจริงนะครับ
ฉันหนุ่มได้น้ำพริกมาป่ะจ๊ะ
เอามา กับข้าวของเราเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผม
ว่ามันเลิก
เชฟสอนของเราเป็
ที่หลังที่มันที่หลัง
นี่ก็เสร็จแล้ว
นคนทำกับข้าวนะครับวันนี้กับ
กับน้องๆโอ้
เชฟ
ที่พวก
เอ่อเชอรี่นะครับผมนี่
อร่อยมากๆเลยนะครับมีต้นกล้วยเหรอ
ก็มีหลากหลายมากนะครับกับข้าววันนี้
นี่เลย ข้าวอเลิฟนะน่ากินมากๆเลยนะ
ผมก็คงจะต้องตัก
โอ้ย
กินแยกนะครับเพราะว่ามันมีหมู
โอ้ป่ะ
มาม่าเลยนะครับนี่มาม่าครับ
ด้วยนะครับผม
กุ้ยอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปทานข้าวดีกว่าครับ
กุ้ยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่หนึ่ง
จริง
โอ้เรา แล้วนึงก็นั่งหิวข้าวนะ
แล้วแม่
โอ้ย
ไหนปัด
อุ้ยหมูไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะครับในแต่ละคนนะครับที่มาทานข้าวในป่าเป็นยังไงบ้างเริ่มที่ น้องน้องชายก่อนเลยนะครับ
โอเคท่านผู้ชมเวอร์ดิกูสอร่อยมากๆเลยนะครับตอนนี้เราหิวมากๆเลยก็ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะติดตามพี่หนุ่ม
อร่อยนะ ครับ
อาจารย์หนุ่มเนี่ยหลายคนหลายท่านเช่นกันนะท่านผู้ชมนะแต่ก็ท่านผู้ชมก็จะรู้ว่าผมนะชอบกินข้าวในป่านะท่านผู้ชมนะอร่อยนะท่านผู้ชม
ครับผม ครับ ครับผม
มาเจอกันที่น้องเพชรเลยนะ
อ่ะน้องเพชรมา
อร่อยดีครับ
อร่อยนะ
บรรยากาศกำลังได้ครับ
อยากมานอนไหม
ยากครับ
มาเดี๋ยวพาน้องเพชรมานอนสักคลิปหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ คนที่ชื่ออะไรนะอ๋อน้องละแอะนะครับผมอือไม่อร่อยเขาบอกไม่ไม่อร่อยอ๋อโอเคไม่อร่อยก็ไม่อร่อย
แม่
ก็
<laughs> คน
อร่อยครับเพราะหิวมาก
อร่อยนะครับ แล้วก็อะไรนะ
อร่อย
อร่อยนะครับผม
มากๆเลยเนี่ยหมูด้วยมา
อืม
แล้วครับผมแล้วก็ นี่
หมุยพาเที่ยวนะครับมากินข้าวนะครับมากินมากับพวกพี่ๆนะครับ
ครับผม ครับผม
อร่อยครับ
ครับผม
ชีวิต ต้องมีสักครั้งนะครับ
ครับผมในป่านะครับผม
เอ้ ยแบบว่า
แล้วก็พี่สอนของเรานะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับผม
ครับผม
<laughs> ยังไม่ได้กินเลย
ก็รับหน้าที่เป็นเชฟไปเลยนะครับ
อืม
แล้วก็นู่นอีกคนนึงนะครับนั่นก็เหมือนกันนะครับ
อันนี้ผู้ช่วยดูครับ
อ๋อเป็น <laughs> ช่วยดู
ผู้ช่วยดู
ช่วย
กลัวหมูจะหนีนะครับทอดมาทอด
ครับผมก็บรรยากาศในการทานข้าวของเราก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ก็อาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ในป่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เป็นอย่างนี้นะครับผม ความสะดวกสบายมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อร่อยไหมครับจ้า
อร่อยมากครับ
อร่อยนะ
กินมือล้วนๆนะครับ
โอ้โห very good
มีตังค์ซื้อไม่ได้นะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับขอให้เป็นคนรวยเป็นพันล้านซื้อไม่ได้บรรยากาศของเรา
ดูสุดยอด แล้ววันนี้เป็นวันที่ฝนตกแล้วนะพี่
ใช่ครับผมใช่
ใช่ใช่
แปลกมาก
อืม
ฝนตกในช่วงหน้าร้อนนั่นนะ
อืม
ประมาณเดือนเดือนกุมภาเม
เอาพวกนี้
กุมภา
เมษานะฝนตกนี่หายากมากเลยนะครับผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
หาไม่ค่อยจะได้เลยนะครับวันนี้แปลกมากเลย แปลกมากแปลกจริงๆเลย
ฝนเขาเรียกฝนลำไอ้ฝนมันตก ไอ้ใส่ดอกมะม่วงอ่ะ
อ๋อ
ใช่หน้านี้ถ้าฝนตกปุ๊บดอกมะม่วงมันก็จะออกลูก
ครับผม
อ
ได้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคใช่ใช่
ืม
เขาเรียกใช่เพราะว่าถ้าถ้าฝนไม่ตกปุ๊บมะม่วงเราก็ไม่ได้กิน
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันจะมีแต่ดอก
ใช่มีแต่ดอกอย่างเดียว
มันจะไม่มีลูก ทุกคนบอกอร่อยยกเว้น
อ๋อ
น้องน้องละแอะนะครับบอกว่าเฮ้ยไม่อร่อย <laughs> no I don't like <laughs> เอาเบย์อะไรมา
เบีย อ๋ออ๋อเยไปยากา
อร่อย สรุปอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย
เอออ๋ออีโดบารานะ
บ้านมันมีป่ะตอนนี้
เจ้าของเราเนี่ยก็
พี่หมูของเราก็ต้องรีบกลับไปทำภารกิจเล็กๆน้อยๆนะครับผม
เริ่มเดินทางกลับแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ
ฝากหมู่เอพาเที่ยวนะครับ
หมูเอพา
ครับผม
แล้วก็
เที่ยว
อะไรนะ
ถ้าเรามาก็จะมา ผจญภัยกับน้องๆแล้วก็มาทำกับข้าวกินแล้วก็สอนวิธีทางทหารไปในตัวการเอาตัวรอด
ครับผม ครับผม วัน
การชีวิตเอาตัวรอดนะนะในป่าของทหารที่เราได้ฝึกมา
ครับผม ครับผมวันนี้ก็ได้หนึ่งอย่างแล้วการผูกเปลนะครับผมก็เป็นความรู้ที่ดีนะครับผมซึ่ง
ต่อไปเราจะเป็น คลิปหน้าเราจะพาไปหาน้ำในป่ากันว่าเราจะไปกินน้ำยังไง
โอเคครับผม
น่าจะเปลี่ยน body
ครับ
บางทีเราไม่มีน้ำกินเราจะไปหาน้ำที่ไหนได้
โอเคจ้า ก็เรากินกาแฟกันเลยนะครับผม
ครับผม
โอเค
โอเค
นี่มันอะไร
ก็ผมเองก็เหมือนกันครับผมผมก็คงจะต้องขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปเดียวนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนเนี่ยติดตาม
ละมออะไร
ทุกๆคนเลยนะครับที่มีchannel เป็นของตัวเองนะครับผมแล้วก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ร่วมเดินทางกันวันนี้นะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาม่วนละแอะไอ้น้องละแอะบ๊ายบายแจ๊ม่วงเออบ๊ายบายกินข้าวก็ไม่อร่อยคนนี้อร่อยทีไม่อร่อยที
ตอนนี้เราก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะครับ
เจอกันครับผม ครับเจอกันครับ
เดินทางกลับแล้ว แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับ
ไม่ได้กินกาแฟกับผู้หมวดเลยนะครับผมนะ
ครับผม เออ ไม่เป็นไรว่าโอกาสหน้า
ไว้
ใช่ใช่
ครับผม
โอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับพี่บ๊ายบาย
ขับรถดีครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราก็กลับ
อืมเดี๋ยวเราอีกไม่นานเราก็กลับเหมือนกัน
ใช่ครับ ที่กลับถูก